Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย รอไปรอมาหมดเวลาพอดี เมื่อเพื่อนสนิทต่างแยกย้ายไปอยู่คนละทิศคนละทาง บ้างก็ทำงาน บ้างก็มีครอบครัว โปรดอย่าคาดหวังว่าจะได้มีโอกาสรวมตัวกันง่ายๆ เหมือนสมัยหนุ่มสาวเลยนะคะ เพราะคนหนึ่งว่าง คนหนึ่งจะไม่ว่าง ไม่เคยว่างตรงกันเสียที หรือปลายทางที่อยากไปก็ไม่เหมือนกัน จนเวลาล่วงไปถึงรู้ว่าไม่มีประโยชน์ที่จะรอคอยเพื่อนสนิทไปเที่ยวด้วยกันอีกแล้ว แมกโนเลียมีรุ่นพี่คนหนึ่งในวัยแกร่งเช่นนี้ เธอไม่มีเพื่อนสนิท ไม่รอใครว่าง เธอออกเดินทางไปตักตวงความสุขด้วยตนเอง แม้จะมีสามีแต่สามีก็ไม่เคยว่างไปเที่ยวด้วย เธอก็เลือกไปคนเดียว หรือไม่ก็หาเพื่อนที่พร้อมเช่นเดียวกัน โดยไม่จำเป็นต้องสนิท หรืออาจจะเพิ่งรู้จักกันด้วยซ้ำ เรารู้สึกทึ่งในความสามารถในการท่องเที่ยวรัวๆ และการปรับตัวของเธอให้เข้ากับคนอื่นเก่งมาก โดยเฉพาะเพื่อนร่วมทริปที่ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อน เช่นเดียวกับรุ่นน้องอีกคนหนึ่งที่เขาให้คำจำกัดความในความสุขของตัวเองว่า ความสุขของฉันคือการไม่มีเพื่อนสนิท เขาเล่าว่า แม้ไปทำงานทุกวันก็จริง แต่มีเพียงคำทักทายกันตามมารยาท ไม่ได้คิดจะไปพูดคุยกับใครเป็นพิเศษหรือมีเพื่อนสนิท ในวันหยุดเขาก็ออกเดินทางไปตามที่ตัวเองอยากไป โดยไม่เคยคิดวางแผนชวนใคร หรือแสวงหาเพื่อนร่วมทางที่มีเป้าหมายเดียวกันไปด้วยเลย เพราะรู้สึกสบายใจกว่ากับการไปคนเดียว ได้แต่งตัวสวยๆ ตั้งกล้องถ่ายรูปตัวเองตามอัธยาศัย หรือบางทริปอาจจะไปหาเพื่อนใหม่เอาข้างหน้า ก็มีถมเถที่เขามาคนเดียวเช่นกัน นั่นเป็นความพึงพอใจและความสุขจากการท่องเที่ยวที่สุดแล้ว ถ้าจะรอเพื่อนสนิทที่อยากไปด้วยกันพร้อม ในปีหนึ่งคงไม่ได้ไปไหนเลย ฉะนั้นการตัดสินใจเดินทางไปคนเดียว หรือไม่ก็วางแผนกับคนที่ไม่ใช่เพื่อนสนิท ก็มีความสุขสมใจได้ไม่ต่างกัน บางทีวัยแกร่ง เพื่อนสนิทอาจจะมีไว้คุยไว้ปรึกษาก็พอ แต่ไม่ใช่เพื่อนที่จะพาเราไปเที่ยวตามที่ต่างๆ อย่างที่ใจเราต้องการแล้วก็ได้ หากอยากรอเพื่อนสนิทจริงๆ อาจเจอกันอีกทีตอนเกษียณที่ว่างงานกันหมดแล้ว และยังมีลมหายใจเดินไหวอยู่ หรือบางทีอาจมีใครคนใดคนหนึ่ง ลาโลกไปก่อนเกษียณ ถึงตอนนั้นคงเป็นเวลารวมตัวกันร่วมไว้อาลัยโดยพร้อมเพรียงกันก็ได้นะคะ